สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ วันนี้จะพามาชม ห้าศูนย์ สี่ห้า ดี ครับ เป็นรถขนาด สี่สิบห้า แรงม้าครับ เป็นคันแรกของหมู่บ้านครับ ที่เห็นครับ นี่แหละครับดินแข็งๆครับมาดูกันเลยครับ กับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ ขนาด สี่สิบห้า แรงม้าครับ ลากผานไป ยี่สิบสี่ ครับ ดินแข็งๆครับมาดูกันเลยครับว่าจะไถเข้าลึกขนาดไหนครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเข้าลึกดีอยู่นะครับ ฝุ่นกระจายครับ ดูดิครับ จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน บ้านผมนี่ แรงก็แรงสุดๆครับ ดูดิครับ ฝุ่นกระจายเลย ก็ถือว่าเข้าลึกอยู่นะครับ เป็นผานใบยี่สิบสี่ครับ ผานสามใบยี่สิบสี่ครับ ผานตัวนี้ก็ติดมากับจอห์นเดียร์ก็ เป็นผานของไทยเฮงลีนะครับ สุดจัดไหมครับ ฝุ่นกระจายเลย ดูดิครับ ก็ถือว่าไถได้ละเอียดมากนะครับ วันนี้ก็ จัดให้ตามคำขอแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เรียกร้องเข้ามาครับอยากดูจอห์นเดียร์ครับ จัดให้เลยครับ คันนี้ก็เป็นเครื่องขนาดสามสูบนะครับ นี่แหละครับที่ผมว่าจอห์นเดียร์ประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าเป็นเครื่องสามสูบแล้วครับ รุ่นเดียวกันสี่สิบห้าแรงถือว่าคันนี้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นครับ ค่ายจอห์นเดียร์นี่จะคันใหญ่กว่าเพื่อนครับ ถ้าเป็นรุ่นสี่สิบห้าแรงม้านะครับ ถึงห้าสิบแรงม้าครับ ดูดิครับดินยังแข็งครับ งวดก็ปีละแสนสองนะครับไม่ใช่ธรรมดาครับ แต่คันนี้หมดงวดแล้วครับเสียบิ๊กว่างั้นครับ น้องชายก็ เพิ่งมาจากทำงานครับเลยเรียกมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ก็ทำงานตัวเองครับเสียบิ๊ก ก็ดูเลยครับ ทำงานประมาณตอนเที่ยงครับ บ้านผมนี่ไม่ต้องบอกเลยครับฝนไม่ตกมาหลายเดือนแล้วครับ นี่นะครับ ผ่านไปยี่สิบสี่ครับเจอดินแข็งๆครับ กระจายเลย สุดจัดประหลัดบอกครับ นานๆทีได้จัดรถจอห์นเดียร์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ ก็ถือว่าเข้ามาตีตลาดในเมืองไทยเยอะพอสมควรอยู่นะครับจอห์นเดียร์ น้ำมันแค่วันละห้าร้อยครับจบเลยครับ สำหรับจอห์นเดียร์ครับ น้องชายบอกว่าประหยัดสุดๆครับ ก็น่าเล่นครับรถรุ่นนี้ครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันดีครับเพราะใช้ใช้ใช้เครื่องแค่สามสูบแค่นั้นแหละครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็ สี่สิบห้าแรงหรือห้าสิบแรงก็เป็นเครื่องสี่สูบครับ แต่จอห์นเดียร์เป็นเครื่องแค่สามสูบครับ ดูดิครับ สุดจัดไหมครับดินยังแข็งครับ ขนาดหางสามนะครับ ถ้าเป็นหางเกียรนี่ผมว่าไม่เข้าเลยครับ รถคันนี้หมดงวดแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหกพันชั่วโมงนี่แหละครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับที่ผมว่า รถใหญ่ก็ได้เปรียบครับ โครงสร้างก็จะใหญ่ครับจอห์นเดียร์ครับ แต่ถ้ารุ่นสี่สิบห้าเหมือนกันงานไร่จะไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นครับ แต่ว่ารุ่นนี้ งานไร่ก็ได้ครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาจะใหญ่ครับ งานไร่ก็ได้ครับงานนาก็ได้ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่น สี่สิบห้าแรงเหมือนกันนี่งานไร่นี่ จะเสียเปรียบนะครับจะไม่ได้เลยครับ บ้านผมถ้าเป็นพันสามอย่างนี้ก็ไร่ละสี่ร้อยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ นี่นะครับ เสียงท่ออย่างโหดเลยครับ ฝุ่นกระจายครับ ดูดิครับ ก็ถือว่าเขาลึกอยู่ดีอยู่นะครับ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน ไถตออ้อยเก่าทิ้งครับ ตออ้อยก็อยู่ที่ประมาณสามปีแล้วครับ ก็ไถทิ้งเพื่อปลูกใหม่ครับ เพราะว่าได้ประโยชน์ มาหลายปีแล้วครับถือว่าได้กำไรในเนื้อแล้วครับเลยไถทิ้งปลูกใหม่ครับ ไถเตรียมดินไว้ครับ ต้นฝนมานี่ก็จะเริ่มปลูกกันแล้วครับ สำหรับอ้อยนะครับก็ต้องไถเตรียมดินไว้ครับ เข้าไม่เข้าก็ต้องไถไว้ก่อนนะครับ สุดจัดมากครับ รถสี่สิบห้าอย่างใหญ่เลยครับ ก็น่าเล่นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ สำหรับสายเขียวครับคนไหนที่ชอบสายเขียวครับ ก็ผมก็มาถ่ายเปรียบเทียบให้ดูแล้วครับ เพราะว่ารถหลายๆรุ่น ก็มีคำถามมาหลายท่านอยู่ครับ ที่อยากให้ผมเปรียบเทียบให้ดูว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากันครับ ผมก็พยายามสรรหาให้แล้วครับและเปรียบเทียบให้ดูครับ อย่างยี่ห้อนี้ก็น่าเล่นนะครับ อย่างยี่ห้อนี้ก็ถือว่าแข็งดีนะครับ ดูดิครับ รถหมดงวดก็อยู่ที่ประมาณหกเจ็ดปียังแข็งเลยครับ ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยครับ น้องชายว่าก็น่าเล่นครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ สำหรับค่ายนี้นะครับ ก็เป็นคันแรกครับที่เห็นตามหมู่บ้านครับ ก็เป็นคันแรกเลยแล้วครับเนี่ย สุดจัดไหมครับ ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ เสียงท่อครับ ยางหดเลย เข้าดีนะครับ ฝุ่นกระจายครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ่ายใกล้ไม่ได้ครับ ฝุ่นเยอะมากครับ เพราะว่าดินแถวนี้จะเริ่มแห้งแล้วครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ